สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมเตอร์ซียูนะครับนะฮะหรือโกบอยนะครับผมนะ นะครับผมก็วันนี้เราก็ เข้าเซิร์ฟพิชิตกันต่อนะครับผมพูดถึงราคาของในตลาดกันต่อในพูดถึงเรท M เรท M ก็อย่างที่บอกนะครับผมบอกไปก็คลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าเรท M พิชิตอยู่ที่130นะครับผม 1,000 M นะครับผมก็ 1,300 บาท 10,000 ล้าน M นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปนะครับเข้าไปเลยนะผมไปทัวร์เซิร์ฟพิชิตนะครับผมหลังจากผมทำคลิปไปเมื่อช่วงเช้าแล้วผมก็หลับไปแล้วอัพคลิปแล้วผมก็ตื่นมาอีกทีก็ประมาณ4โมงกว่า 4โมงเย็นจะบ้าตาย นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปสำรวจตลาดกันหน่อยนะครับผมหลังจากที่แบบ ห่างหายกันไปนะครับผม หายไปไหนไม่ได้หายไปไหนหรอก เดี๋ยว คือไหนๆก็เข้ามาแล้วก็ตีไก่หน่อยอ่ะนะถึงมันจะตีไม่ได้ก็ตามทีนะ รู้สึกว่าตอนนี้ไก่มันเหลือเยอะนะคือคนไม่ให้ความสนใจกับไก่สักเท่าไหร่แล้วนะ <laughs> นะครับผม นะคนไม่ให้ความสนใจกับไก่เลยน่าเอ็นดูจริงๆไก่ผมก็ไม่ได้วิ่งแล้วครับผมก็คนอื่นได้ก็ได้ไปดีใจด้วยครับผมส่วนผมคนไม่ได้ก็เศร้าใจกันต่อไป นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาเดินตลาดกันหน่อยนะผมเรท M อยู่ที่130นะครับต่อ 1,000 10,000 ก็ 1,300 นะผมลองมาดูกันก่อนว่าของในตลาดเนี่ยหู 2,000 เนี่ยเท่ากับ260 บาทเลยเหรอ คลุมตัวละ260 บาทสำหรับเซิร์ฟพิชิต โอเค ธรรมดาที่ไหนเนี่ยอันนี้พันกว่า ครึ่งของห้าครึ่งของ 1,300ก็อยู่ที่ประมาณสัก65ก็ประมาณ190กว่าบาทเลยเหรอ โอ้ อาจจะขายไม่ออกครับเราแค่ดูไปนั่นๆแหละนะ มนทิน10วันครับอยู่ที่ 1,700 นะมนทิน10วัน 1,700 1,700 M คูณ 0.13 มันก็เท่ากับ221 บาทนะครับประมาณ220 บาทประมาณนั้น ช็อก4ครั้งช็อก4ครั้งเราต้องช็อกกันแล้ว อยู่ที่ 540M ก็คูณด้วย 0.13 นะครับ 0.13 ก็เท่ากับ70 บาท70 บาทโดยประมาณ เราก็คำนวณกันเลย เสริมดี 5,000 เสริมดี 5,420M นะครับผม ก็อยู่ประมาณ54บาท55บาทประมาณนั้น เรามาดูของที่มีราคาในตลาดดีกว่าเผื่อมันจะมีอะไรที่แบบมันแปลกไปจากเดิม เฮ้ยนี่10,000 M ครับบวก10 10,000 M ฮะเอาอยู่ไหนอะ ประกาศขายให้10หาเอง อันนี้เบอร์โทรครับเบอร์โทรสเต็ปเบอร์โทร เฮ้ยบวก4 3,000เฮ้ยมันถูกอะไอ้นี่มันถูกอะครับ <laughs> ชิ้นนี้มันถูกอะครับ 3,000 ถูกหรือเปล่าวะ ก็130คูณ3เลยใช่ไหม มันเท่ากับ390 บาท390 บาทกับวิ31นะครับผมอาจจะเสียนิดนึงตรงที่ไม่เป็นธาตุไฟแต่เป็นธาตุไฟเนี่ยมองแล้วถูกเลย นะมองแล้วถูกเลยอ่ะแล้วเป็นธาตุไฟทลาย5วิญญาณ1คัน อยู่ที่390 บาท นะ พอกูอัดคลิปหมาข้างบ้านเห่าเนี่ย แม่งอยู่ตั้งนานไม่เห่าพอกูอัดคลิปเห่าเป็นอะไรเนี่ยจันไรจริงๆอ่ะของบวก10ดูของบวก10หน่อยอะไรบวก10อ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือ 1,200M ใช่ไหม โอ้156 บาทเลย155 บาท นะผมสำหรับแค่หินกัน15ฮะ ป้ายดี แค่ป้ายดี 30M เรท M แพงแต่ป้ายดี 30M มันตกเหรียญละ มันตกเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวเราจัดหน่อยฮะ ตกป้ายละ3 บาท3 บาท 9 สตางค์ก็ประมาณ4 บาท4 บาท ป้าย4 บาทถือว่าได้ฮะ นะครับผมพวกเซ็ตก็ราคาเท่าเรานะ พวกเซ็ตปกติแบบราคาเท่าๆเราอะ แต่เรท M มันแพงกว่าเว้ย เราเรท M แพงแบบนี้เราต้องหาของที่โหดๆเจอใช่ปะ พินบวก8ไม่ฟู 6,000M ถือว่าแพงนะเนี่ย คือบวก8แต่ไม่ฟูใช่ไหมอ๋อล้ำค่าใช่ไหมล้ำค่า 6,000M ก็เท่ากับ130คูณ6ไปเลย ใช่ปะ มันก็เท่ากับ780ถือว่าสูง นะผมเดี๋ยวเรามาดูลูกแก้ว50 ล้านใช่ไหมลูกแก้ว50 ล้าน 500M 500M ครึ่งของ500ก็65 บาทเอ้ย ครึ่งของ 1,000 ไงคือ500นะผม โอ้ ลูกละ65 บาทเลยนะ อันนี้เรท M ผมถามเจ้ากล้วยมาเมื่อวานนะครับแต่อัดคลิปวันนี้ กล้วยบอกแล้วแต่อารมณ์คนขายกล้วยก็ปล่อยประมาณนี้ปล่อยตามเขา เขาปล่อยยังไงกล้วยปล่อยด้วยอะเม็ดละ100M คืออะไร ผมเห็น 1,000 คือลูกละ130 บาทวินซิงอ่ะง่ายๆและมนทินก็65 บาท1วันอุ้ย ถ้าพอมองแบบนี้ถ้าขายเป็น M มันรู้สึกว่าแพงเลยนะ65 บาท1วันเนี่ย มันใช่เลยครับกิฟ อ้าวสะอึกอีกแล้วว่าอัดคลิป บ้าไปแล้ว ดูก่อนดูก่อน อย่างอื่นมันมีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นบ้างผมไม่เห็นอะไรที่มันน่าตื่นเต้นในแนวหนึ่งของซื้อพิชิตเลยอะดิ แบบของโหดๆอะไรพวกนี้มันหาไม่เจอเลยอะครับ เฮ้ยคุ้มนี้ต่างจากร้านอื่นนะ นะ950 M เนี่ยคือต่างจากร้านอื่นอย่างสิ้นเชิงหรือว่าผมไม่ได้ดูทุกร้าน มัน123 บาท124 บาท123 บาท50 ตังค์ มันแบบมันต่างอย่างสิ้นเชิง อันนี้ฟูบวก8มีชื่ออันนี้ดีกว่า ถ้าเทียบกับอันเมื่อกี้ ถ้าเรามองนะอันนี้ฟูลำข้าวบวก8ทลาย5เนี่ยสองอันนี้ถือราคาอยู่ที่ระดับ ได้ฮะ ได้ฮะแต่ 6,300 นะฮะ 6,300 คูณด้วย 0.13 เท่ากับอยู่ที่819 บาท820 บาท ตีราคาเป็นเลขกลมๆก็ ต่อแรกแหกด่านนะตามนิสัยพ่อค้าก็800ครับ800นะบวก8 800อันนี้ล่ะ อันนี้ 7,400 10M นะผมคูณด้วย 0.13 เท่ากับ963 บาท ตีเป็นเลขกลมๆ950ขาดตัวมีการต่อแล้วนะ950อะไรประมาณนี้นะ มีอะไรที่ให้เราพอจะดูแล้วแบบคำนวณ ได้พอคร่าวๆไหม โอ้โหเสือกทำบวก8มีทั้งนั้น เนี่ยชุดคุมราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 หมดเลยวะอ๋ออาจจะเป็นค่าได้เงิน นะความตังเรท M แพง อาจจะใช้แบบนี้ได้ ใช้เหตุผลนี้ถือว่าได้อยู่ หูยก โอ้ราคาสูงนะเนี่ย หูโยกอยู่ที่ 2,590 ฮะ 2,590 คูณด้วย 0.13 เท่ากับ336 บาทคูณ2นะครับถ้าซื้อเป็นคู่ครับ670 บาท673 บาท 4 สตางค์ ซึ่ง ต่อให้เป็น670เราก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหโยกยังสูงอยู่นะ คือราคามันเรท M นี้จริงหรือเปล่าวะกูว่ากูไม่ได้แบบผิดพลาดทางเทคนิคการสื่อสารใช่ไหมวะ130จริงเหรอ คือผมดูไอเทมบางชิ้นหรือของบางชิ้นในตลาดโอ้โหอันนี้150อ่ะ คือมันยังดูแบบ แปลกๆอยู่อ่ะ คุมเหมือนตั้งราคาเองตามใจฉันอะ อันนี้พันกว่าก็มีครับพันนิดๆก็มีแต่ถ้าเราจะเอาค่าได้เงินจริงๆเราไม่ต้องเน้นคุมสวยฮะ เราใส่เพื่อจะได้รับผลประโยชน์แต่ถ้าเล่นคุมสวยเน้นเท่อาจจะใส่ลงวอก็ได้หาคุมสวยบวกดีๆอะไรอย่างงี้ อันนี้ได้อยู่ อันนี้ ชุดไม่ฟูครับ 3,700 3,700M คูณด้วยเดี๋ยวนะ400กว่าบาท480บาทโอ้เรท M เรท M ผิดพลาดเปล่าแต่อันนี้มันตั้ง 1,150 ไม่น่าจะผิดพลาดเนาะ ป้ายดีมี 35M 30M มี 35M มี โอ้ คือสมาคมนักล่าบอส <laughs> ใช้คำว่าสมาคมนักล่าบอสได้ครับ พวกคุม145น่าจะตกกับบอสไหมส่วนใหญ่ไม่รู้เหมือนกัน บัลลังก์วังทองบวก10จ้า เกือบ 20,000M ฮะปาไป 19,720 โอ้ นะครับผมคูณด้วย 0.13 นะครับเท่ากับราคา 2,563 บาท 6 สตางค์ ตีเป็นเลขกลมๆก็ 2,550 นะครับผมต่อแล้ว ก็ต่อสุดๆก็ 2,500 นะครับ ข้างบ้านเนี่ยมันก็เป็นโรคจิตเฮียอะไรนักหนาพอกูอัดคลิปมึงก็เบิ้ลรถเดี๋ยวมึงก็ให้มาลองไอ้เฮียจันไร โอ้ตอนนี้ผมมองว่าซื้อพิชิตถ้าเราหายเทมทลายนะดูเลยตั้งแต่140ฮะ140มีทลายอยู่ที่ 4,800 โอ้ของ140 4,800 จังไหนวะ อ่ะอยู่ที่600กว่าบาทนะ624บาทนะครับอยู่ประมาณ620ต่อขาตัว600ครับอยู่ประมาณนั้นนี่600บาท ทำไปเสร็จแล้วเนี่ยเรียก600บาทพร้อมเวลเลย นะไม่ต้องไปแหกเล่นนะแหกกระจุยกระจาย ได้อยู่ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ600อยู่ที่ประมาณ600นี่600อันนี้พินนะ อันนี้600พินอยู่ที่ 3,700 ใช่ไหม 3,700 ของวันบาทของเซิร์ฟพิชิตนะผม เดี๋ยวนะครับ 480อะฮะ480อันนี้81ไงแต่ผมต่อ80พอ ขาดตัว450ฮะ <laughs> กูต่อแหละจริงๆ เดินตลาดไม่ได้ครับถ้าเดินกูต่อ เมื่อพ่อค้าแม่ค้าหมั่นไส้จนไม่อยากขายฮะโอ้มีดนินจาฟูทลาย5ส่วนมากถ้ามองในเซิร์ฟพิชิตนะผมจะเห็นเป็นฟูทลาย5เปิด นะ4จะเห็นได้น้อยในเซิร์ฟวัน4ก็ใส่ฮะ4ก็ใส่แต่เขาคิดในเรื่องราคาการปล่อยออกแบบ4เปอร์5เปอร์ราคาปล่อยต่างกันมากแต่ราคาการออฟอย่าลืมครับมันมีความเสี่ยงเหมือนกัน นะครับผมต่างกัน1เปอร์ปล่อยง่ายกับปล่อยยากและความเสี่ยงเท่ากันนะครับผมก็คิดเอาเอง นะครับผม 6,000 6,800 6,800นะครับผมก็ อยู่ที่ประมาณสัก884 บาทก็800 850ก็แล้วกันนะผมต่อกันขาดตัว มีดนินจาบวก6นี่ก็5ขั้นนะครับผมอยู่ที่ 5,250M นะครับผมก็ ลองคำนวณเป็นตัวเลขแล้วถ้าคิดเป็นเงินบาทก็อยู่ที่ประมาณ682 บาท50 สตางค์ก็ต่อเป็น650ก็แล้วกันนะครับลดกันหน่อยนะหยวนๆกันหน่อย อะไรอย่างเงี้ย นะ เป็นคนที่พ่อค้าแม่ค้าเกลียดนะมึงต่อแรงแหกด่านกันเลยทีเดียว นะของดีหนีภาษีนะของเถื่อน เราดูของเถื่อนกันหน่อยอาวุธสาบคาร์5 3M โอ้ ของหายากยังมีในท้องตลาดก็ต้องเป็นตัวละครเก่าๆที่แบบเก็บไว้ในสมัยก่อนแค่ล็อกอินไปคุยกับ NPC รู้เหล็กไหลแล้วก็จะได้นะครับวันละชิ้น30 วันก็30 ชิ้นเก็บใส่โกดังครับบางคนมีตัวละครทุกคลาสทุกอาชีพกันเลยทีเดียวแล้วแบบปรับรับกันสมัยนี้มันมีคลาสฮีโร่ครับเราคือแบบมันขี้เกียจปวดหัวนะครับอาจจะมีการประท้วงว่า ไม่มีความยุติธรรมแต่แม่งฮีโร่ยุติธรรมเลยนะอาชีพอื่นต้องหาอาวุธทุกคลาสแต่สายฮีโร่ใช้อันเดิมตลอด <laughs> นะครับก็ประมาณนั้น ยกเว้นสายลงบัวอย่างจะโหดนะใส่ให้ครบเซตอะไรพวกนี้นะแล้วไป นี่กระบี่เอ้ยกระบี่ทลายกระบี่หรือมีดอ๋อมีดนินจา มีดนินจาครับทลายด้วย อันนี้ก็มีดนินจาด้วยทลายเหมือนกัน อันนี้ก็มีดนินจาเอ้ยอันนี้ธนูครับคือแบบเป็นสายเวล2ว่ะเอาง่ายๆคือเขาน่าจะเล่นสายเวล2นะผมอยู่ที่ 6,600M นะครับ ก็จากที่คำนวณคร่าวๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ858 บาทก็850เนี่ย บวก6สวยๆเก๋ๆนะทลาย5หมดเลย นะครับถ้าพอประมาณกับราคาเรท M เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะสูง นะครับ แต่ก็ได้แหละนะถ้าเราไม่ต้องไปเสี่ยงเองนะครับผม เรทต้นทุนถ้าแบบต้นทุนจริงๆการซื้อขายราคาเป็นปกตินะครับผมก็อยู่ที่ถ้าของโม6ก็ผมคำนวณแล้วก็อยู่ที่ประมาณ ทลาย5นะก็อยู่ประมาณที่600ถึง700อันนี้800 บาทก็ ประมาณนั้นแหละ <laughs> สมัยก่อนจะเรทจะอยู่ที่ประมาณ500 500 600สมัยนี้ก็เพิ่มขึ้นนะทลายมีประโยชน์นานานับประกาศ นะผมเรามาดูผนึกสูงโอ้ผนึกสูงเรท M แพงกว่าเราแต่ราคาเทียบเท่าเราเลยนะอาจจะถูกกว่าเล็กน้อย จริงด้วย นะคนเปลี่ยนคลาสเซียนใช้ 2,500 ชิ้นนะลูกละ 4M นะครับเราลองคูณเลขเล่นๆแบบ ขำๆนะครับผมไม่ได้คิดซีเรียสอะไรมากนะครับผม ก็ประมาณละ 0.52 ก็ประมาณ 0.5 นะครับก็ใช้ 2,500M นะครับ 2,500 ก้อน นะในการเปลี่ยนคลาสเซียน 4 นะก็คูณ 0.5 ไปเป็นเลขกลมๆเลยก็แล้วกันนะครับก็เท่ากับ 1,250 บาทในการเปลี่ยนคลาสเซียน 4 ก็คิดเอาเองครับเวลาคุณจะปล่อยคลาสเซียน 4 ตัวละ 1,300 1,500 เนี่ยมันก็ถูกนะครับมันก็ถูกนะครับถ้าเรามองว่า ถูกมันก็ถูกแหละมันถูกเพราะอะไรกว่าคุณจะเล่นไปเซียน 4 คุณเสียค่าไฟไหมคุณกดยาอะไรไหม คุณใช้เวลาไปเท่าไหร่กับการเสียเวลา นะครับ นะฮะ คิดดูดีๆนะคุณจะปล่อยซื้อเซียน 4แต่เซียน 4คุณอย่าไปคนเดียวเวลมันจะเวลยากนะคุณกรุณาไปเป็นเพื่อนและเป็นทีม นะฮะผม ก็แค่ต้นทุนคือแบบเปลี่ยนเซียน 4เนี่ยยังไม่รวมเงินอีก 1,000M 1,000 กี่รอบผมไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือมันลดลงเหลือกี่ร้อย300หรือว่ากี่ร้อยเนี่ยนะครับผมนะก็อย่างอื่นไม่รู้เซียน4อย่าลืมครับเปิด skill เปิด skill เปิดปราณโอ้โห 3,000M ได้ปราณมี2ปราณ skill มี1เปิด1ได้2อ่ะก็ตีเป็นเลขกลมๆก็ <laughs> นะปราณก็ 3,000M นะการที่เราจะซื้อแบบตัวละ 1,500 1,300 บาทเนี่ยสำหรับตัวเซียน4ผมมองว่ามันก็ถูกนะแต่มันก็จะติดปัญหาสิ่งที่ตามมาคือประดับ เอ่ย เซตเอ่ยเครื่องป้องกันอื่นๆอันนี้คือ มันก็ นะเข้าใจตรงกัน ว่า ราคาตัวอาจจะถูกแต่ราคาของสวมใส่อาจจะแพงกว่านะครับผม นี่เรามาพูดอะไรเรายังหาของที่โดนใจในเซิร์ฟไม่เจอเลยฮะ อันนี้33M เซิร์ฟเรา40ได้อยู่ ของ110อาวุธ110 50M โอ้เซิร์ฟเราอยู่ที่30หรือ20นี่แหละ โหดร้าย110ทลาย4อ๋อไม่ขายแยก ธนูบวก7ครับ full ทลายนะครับทลาย5ส่วนมากทลาย5จริงๆผมมองไปร้านไหนต่อร้านไหนครับส่วนมากทลาย5ครับ นะมันเป็นการซื้อให้ขายคล่องอะไรอย่างนี้นะครับผม เห็นไหม เฮ้ยดาบ130เอาเวล2อย่าเที่ยวหาทำ นะถ้าทำให้สูงกว่านี้ แต่ทำได้ไปยืนวอนะครับผมก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดอะไรมากมาย นะครับผมอันนี้อาวุธดาบล้ำค่า 5,100M นะครับผมก็ คูณเป็นเลขกลมๆก็แล้วกัน เดี๋ยวนะครับผม โทษที 5,100M นะครับคูณด้วย บับก็663 บาทก็ประมาณ650 บาทค่าตัว สวย พินดูครับผมพินก็ของเซียน2นะฮะผมก็ 3,800 ไม่ใช่ธาตุไฟไง ถ้าธาตุไฟอาจจะเป็น 4,800 หรือว่า 4,800 หรือว่า 5,100 นี่แหละนะผมก็มันเพิ่มมาตามสัดส่วนนะ ก็ประมาณ494 บาทก็480แล้วกันนะฮะ คือของให้เราคำนวณแบบมันไม่มีของโหดขายนะในท่ามกลางสถานการณ์ที่เรท M แพงอย่างนี้แต่มันไม่มีของโหดขายอ่ะ อันนี้คือโหดเกิน <laughs> ตั้งเล่นอาจจะตั้งเล่น ค่าได้เงินสำหรับซื้อพิชิตนะครับโอ้โหเกลี้ยงตลาด รีปลานอยู่ที่ 280M ใกล้เคียงฮะ นะครับผม ขายอาจจะ280ครับสำหรับวันราคารับอยู่ที่120แม่งบ้าไปเลยนะครับ เรท M ถูกเท่าไหร่มันรับของถูกตามมันสวนกระแสครับผมจริงๆผู้เล่นอ่ะอย่าแบบคอยตามคนรับของร้อนหรือว่าของถูกอะไรเงี้ยเฮ้ย ทำไมครับทำไมมาอยู่เซิร์ฟพิชิตครับ ทำไมไม่อยู่วันบันครับถ้าอยู่วันบันผมก็จะหล่อเลยครับผมนะก็ประมาณที่แบบ กูเห็นแค่นี้กูดึงเลย นะ 4,000M กูดึงเลยกูไม่คิดเยอะ ทำไมไม่คิดเยอะครับ1ครับวิญญาณ5ขั้นครับ2ครับกัน15ครับ <laughs> กูไม่คิดเยอะ 4,000M นะครับ130คูณ4เลย มันเท่ากับ520 บาท520 บาทนะผม เจอวินซิงไปลูกละ130 5ขั้น เท่าไหร่แหละครับ ถ้าทำไฟ นะครับแบบมีบริการตั้งแต่150 บาทจนถึง200 บาทก็คิดดูเองครับ การ15ลูกละกี่บาทครับ การ15ลูกละ กี่บาทครับ เป็นร้อยไหมหรือว่า 7-80 เกินแล้วเนี่ย แค่เห็นของพอบวกตัวเลขคร่าวๆในแต่ละขั้นก็เกินแล้วครับ นะ อย่าลืมครับทำฟูวิญญาณกลางด้วยนะครับผม วิญญาณกลางด้วยใช้ยันด้วย ใช้ยันด้วยทำไฟ8ใช้ยันด้วยบวก6เนี่ยน่าจะไม่บวกสดใส่กัน15มันเสี่ยง น่าจะมีข้าม พลาดอาจจะติด1ขั้นหรือว่าแหกมาตั้งแต่บวก9 <laughs> อะไรแบบนี้นะ ได้บวกใหม่ติด6ขายในราคานี้ แต่ผมมองว่าถูกผมเจอของถูกในตลาด ถือว่าปลื้มปิติยินดี นะ อย่างน้อยก็มีให้เราได้เห็นบวก8อาชีพหมัด 6,000M ก็130คูณ6เลยครับ ไม่ต้องคิดนาน ก็780บาท นะ เห็นไหม ของที่เห็นในตลาดพิชิตเนี่ย เอาเป็นว่า 95% แม่งทลาย5เว้ย หูครับ 450M เฮ้ย 4,500M คูณด้วย เดี๋ยวนะ คูณด้วยแป๊บนึง อยู่ที่ 585 บาท ถ้าคูณ2 มันก็เท่ากับ 1,170 บาท ก็อยู่ที่ประมาณ 1,170 ถึงประมาณ 1,150 ถึง 1,200 นั่นแหละนะ ผมราคา ก็ถ้าคิดเป็นเงินบาทก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ไข่มังกรครับ มังกรครามครับ 8,000M 8,000M นะครับผม เราก็คูณตัวเลขไปเลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับผม นะ มันก็เท่ากับ 1,040 บาท ซึ่งแพง เพราะก่อนหน้านี้ผมเห็นในเซิร์ฟพิชิตนะ ผมอยู่ในกลุ่มพิชิตด้วยนะ มันเหมือนเป็นสายสืบอะไรอย่างเงี้ย ก็กลุ่มพิชิตเหมือนมีคนปล่อยไข่มังกรครามเนี่ยไปที่ 800 บาท แรกๆมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,200 ไม่ใช่แรกแหละ ระดับแบบใกล้ๆสัปดาห์สุดท้ายแล้ว อยู่ 1,200 พอสักพัก ใกล้ๆสุดท้ายนะครับผมเหลือก็ประมาณ 900 ล่าสุดที่ผมเห็นคือ 800 ฮะ ไม่มันจะเป็น 850 บาท แล้วก็ 800 ตอนนี้ผม ไม่เห็นราคาที่แบบซื้อขาย ตอนนี้มันเหมือนแบบโค้งสุดท้ายที่แบบใครอยากได้หรือว่าใครไม่อยากได้หรือใครรออะไรพวกนี้นะ ราคาก็กระทบขึ้นมาสักนิดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็เห็นจากราคาแล้วมันเหมือนมันขึ้นมาแหละ นะ อาจจะแบบตั้งตามใจฉัน ขายไม่ได้ไม่เป็นไรใช้เองอะไรอย่างนี้นะ ก็แล้วแต่ แหวนทำไมบอกว่าเซียน2อ่ะ อ๋อ แหวนเซียนบวก2 โอเคขอโทษ นะครับ 6,000M ก็เหมือนกันนะครับผมก็300 130อ่ะ คูณ6 ก็780 บาท นะ พอคูณ2ก็ปาไป 1,560 บาท แพง วิญญาณ5ขั้น โอ้ย เซิร์ฟนี้เขาฮิตนะ ส่วนเห็นวิญญาณ5ขั้น มังกรทอง เราคิดว่า ชุดธนูบวก8ฮะ ล้ำค่าด้วยผลิต ว้า กัน14 ไป8 วิญญาณ1ขั้น สมาธิ5 แต่กัน14เนาะ 850M 8,500M โทษที ก็อยู่ที่ 1,105 บาท บวก8กัน14มันเหมือนราคาสูงนะ แต่ล้ำค่ามันต้องผลิต ได้แหละ นะผมคำนวณยาก อันนี้ไม่บวก2ต่างกันอยู่ 1,000 บวก2กับไม่บวก2ต่างกันอยู่ 1,000 ก็ได้ครับเข้าใจตรงกันบวก2กับไม่บวก2ต่าง 1,000 เพราะเหตุอะไรไหมมันมีบวก100เปอร์ 500M บวกแล้วก็บวก2 1เปอร์ 500M ไงคือมันบวกได้สูงสุดแค่2ขั้น นะครับ เสีย 500M ก็เป็นประมาณนี้ ได้อยู่ นะครับผม ก็เป็น 6,000 ได้มันคิดคำนวณมาแล้วแหละนะที่ตั้งร้านแบบนี้ ไหนเราดูร้านไหนต่อ โอ้ชุดสุสานบวก6เหรอ รองเท้าดี 1,700 หาคนดูแล โป๊ยไก่ไม่ใช่หาคนดูแลตัวนี้ครับ เจ๋งเป้ง69คุ้มเก่า คุ้มเก่าคิดถึง มันคู่กับคุ้มสีชมพู ใครมาเดินผ่านว่าแม่ง92จันไรจริงๆกลัวมันส่อง หาคนดูแลครับ เฮ้ยบวกเท่าไหร่วะบวกปาน3เนี่ย เป็นไงพี่น้อง มันร้อยแรงพี่บ้าเออ โหดว่ะ โอเคเราเดินตลาดคร่าวๆเราคำนวณราคาไอเทมของคร่าวๆเราก็เจอทั้งของถูกของแพงของใช้ได้อยู่ระดับดีระดับปานกลางหรือว่าระดับ <sighs> ไม่น่าซื้อนะครับผมอ่ะเราก็ไม่อยากพูดคำนี้ออกไปนะพ่อค้าแม่ค้าอาจจะเกลียดผมได้นะเกลียดไม่เป็นไรครับนะครับผมมีคนรักก็มีคนเกลียดเป็นเรื่องธรรมดานะครับสัจธรรมของโลกใบนี้นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนกับผมเจอซีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe นะครับผมพูดกันปากเปียกปากแฉะนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับไปเตือนต่อในเซิร์ฟ บูรพานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ